ฟ้าพยับ ตอนที่สี่ พอตาคุยกับป้าชื่นว่าจะเข้าไปในเมืองเพื่อติดต่อกับทอนายสนนึกเป็นคนสนิทกับคุณพ่อนายเอเสวงมาขอโทษพ่อตาที่ทำไม่ดีและเอาเงินกำไรปันผลจากเมืองมาให้ หวังทำดีตบตา นายเอเสวงจะเข้าเมืองแต่พ่อตาก็ขอไปด้วย งานนี้ความจะแตกไหมธงมาตามหาความจริงว่าเสือเพชรคือใคร ซึ่งมีคนพาธงมาหาเพื่อนสนิทของเสือเพชรชื่อ แกวนธงดันหน้าคล้ายเสือเพชร นั้นก็เป็นไปได้ว่าเสือเพชรคือพี่ชายพระเอกที่เสียไปซึ่งหน้าตาเหมือนกัน มีความแตกต่างตรงที่เอเอพ้นเป็นบนใบหน้า แต่ธงก็ยังไม่เข้าใจก่อนจะโดนไล่กลับ พ่อตาติดรถมาถึงก็แยกตัวกับเอเสวงไปร้านของชำ ก่อนที่พ่อตาจะไปขอใช้โทรศัพท์ทางร้าน เอเสวงที่แยกตัวกับพ่อตาที่ร้านขายของชำก็เกิดเปลี่ยนใจกลับไปที่ร้านและถ้ารู้ว่าพ่อตาจะโทรหาทนายคนนั้น นายเอเสวงต้องไม่ยอมแน่ พอตาโดนลากกลับบ้าน กลุ่มคนจำนวนหนึ่งบุกหาแกวน มาทวงหนี้ที่ติด แต่นายเอเสวงยังไม่ได้เอาเงินมาให้จึงมีปากเสียงกันเล็กน้อย แกวนเคยเป็นหุ้นส่วนในเอเสวง แต่หลังกลายมาเป็นลูกน้องติดต่อลูกค้าชายเอเดน พวกนี้คือกลุ่มกำลังพวกชาลาจู แต่เหมือนจะคุยกันไม่ลงรอย จึงถือปืนขู่ แต่ฝ่ายชาลาจูก็ถอยกลับนายเอเสวงมาหา แกวนก็มีปากเสียงจะมาตามทองคืนแต่นายเอเสวงก็ยังไม่มีให้ และรู้ด้วยว่านายเอเสวงซ่อนทองคำ สุดท้ายนายเอเสวงก็รับปากว่าจะคืนทองทั้งหมด ที่ยอมไอแกวนเพราะเป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจ นายเอเสวงพาลูกน้องมาเอาทองที่เคยฝังอาวอแต่หารู้ไหมว่าธงเคยขุดเอาไปแล้ว ทองหายานายเอเสวงโกรธจัด เสียงปืนดังทั่วป่า นายเอเสวงก็คิดว่าธงเป็นคนเอาไปงานเข้าแล้ว นายเอเสวงมาหาธง แต่ธงปฏิเสธไม่มีหลักฐานจึงเอาผิดธงไม่ได้ นายเอเสวงให้คนไปตามสืบ ธงได้มาเฝ้าบ้านแทนเพราะลุงที่เฝ้าป่วย งานนี้ทางสะดวกธงจะได้ไปจีบเจ้าของบ้าน พอตาเห็นธงก็จะมาเอาคืนเมื่อครั้งก่อน ดีหนังสติ๊กแต่พระเอกก็หลบได้หมด หรือพอตายิงไม่แม่นอ พอตาหลบหลังต้นไม้หันมาอีกที่ธงก็ไม่อยู่แล้ว ธงอ้อมหลังมาพอตาตกใจสะดุดล้มกลิ้ง แบบโรแมนติก นายเอเสวงมาเห็นเข้าก็โกรธไอธงสุดๆ ภูมิหลังของนายเอเสวง เคยได้เลี้ยงดูและโตมาพร้อมกับพอตา และมีใจตั้งแต่สมัยเด็กแต่ด้วยฐานะ ตัดมาที่พอตาจะเข้าไปในเมืองเพื่อไปเอายา ธงก็ได้มอบหมายหน้าที่เป็นคนขับรถ จบไปแล้วกับตอนที่สี่ สนุกกันไหม